เจอแล้วครับนี่นะครับร้านประจำที่เราเคยแวะมาตลอดนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก่อนเข้าร้านเดี๋ยวเราใส่แมสนิดนิดนึงนะครับผมครับ
เราต้องใส่แมสเรียบร้อยนะครับ แอลกอฮอล์เราก็ฉีดแล้วครับผม ใส่แมสครับใส่แมส โอ้โหครับผม ฝรั่งไม่ใส่เราใส่
อ่าเข้า เข้าไปเลยครับ
เข้าไปเลยครับ ครับเราก็ต้องมาล้างแอลกอฮอล์ด้วยนะครับพี่น้อง
อืม
เพื่อความสะอาดนะครับผม เราต้องใส่
ไม่มีลอกนะมีแค่นี้สิ
อืมมีแต่ตัว แล้วก็มีแต่คัน
เออเท่าไหร่
สาม
สามยูโรอ่ะ
เนี่ย
เออสามร้อยเท่าไหร่
ร้อยกว่าบาท
ก็ค่าไทยนะสามบาท
อืม โอเคนะพี่
อืม แต่ว่ามันไม่มีลอกนะ
เราก็ต้องซื้อเหล้าอีกเหรอ
อืมไม่งั้นก็ต้องเอาเสียบงี้แล้วก็
อืม
หย่อนอย่างเงี้ย ลอกเดี๋ยวไปซื้อร้านมือสองถูกๆก็มีมาลองขึ้นนี่
ครับผม
นะครับชั้นสองจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ โคมไฟ สวย นี่ครับงานยุโรปของจริงเลย หนึ่งยูโร เป็นยังไงวะ นี่นี่มาดูดิ โอ้
โอ้นี่มีเฟอร์นิเจอร์เพียบเลย
เยอะแยะเลยกระเป๋า
กระเป๋าเดินทาง พี่เนตรแกถามอยู่เด้ พี่เนตรแกต้องการใบขนาดนี้แหละ
สามสิบเก้ายูโร
เปิด อย่าไปเอามันเลยครับ
โอ้ดูไม้ครับยังสวย
อือหือ
ห้าร้อยยูโร
เฟอร์นิเจอร์สวยมาก ทั้งชุดเลยเหรอพี่
เออ
เก้าอี้ด้วย อือหือ
โอ้มาดูหีบครับสวยดิ มาดูนะครับหีบ
หีบใส่อะไรครับพี่น้อง
หีบเหล็ก
หีบเหล็กครับ
โอ้โหสวยมากครับ
ใส่อะไรดีวะตัวคนลงไปลงนอนได้
ใส่เสื้อผ้าไงแต่ว่ามันต้องเป็นบ้าน
อือหือไฮโซมากเท่าไหร่ครับ หีบเหล็ก
ร้อยยี่สิบยูโร
ร้อยยี่สิบยูโร
จักรยานก็มีครับ
จักรยาน
มาดูนี่ครับมาดูนี่ นี่เอาไว้ไถนะครับ อ่ะจริง
เออไถแบบฝรั่งครับฝรั่งไถ
เห็นไหม
อืม
นี่ตู้ซาวน่า นี่ทำจาก ไม้
ไม้สนเปลือกไม้สนป่ะครับ
อ่าต้นเบิร์ดครับต้นเบิร์ด
น่าจะใช่ ต้นเบิก
ถ้าเป็นบ้านเราก็เหมือนแบบ อันนี้ครับ
จาก
ผักตบชวา
ตะกร้าหมากกระต้าหมาก
เก้าจุดห้า
เก้าจุดห้าเลยครับ
สวยดีนะ
แต่ก็สวยนะครับไม่ก็ไม่ถึงไม่ถึงสามร้อยนะครับ อืมประมาณนั้น เกือบเกือบสามร้อยไป
โอ้โห ผมครับดูผม
ผมได้เบ็ดแล้วครับพี่น้องเบ็ด เบ็ดตกปลา สามบาทครับสามบาทสามยูโร ครับประมาณร้อย ร้อยนิดๆครับร้อย
ดูนกดูนก นกฟลามิงโก้
นก จ่ายตังค์ครับจ่ายตังค์ รอรับเงินทอน ที่โตด
ครับได้ของแล้วครับเราเดินออกจากร้านก่อน
สามบาทจริง
โอ้ อากาศดีครับวันนี้ เป็นไงครับคุณป๋อ
ครับผมอากาศดีครับวันนี้ไม่ไม่ไม่หนาวครับอากาศ
ได้เบ็ดอันนึงเนาะสำหรับวันนี้นะครับเราก็พามาดูร้านขายเสื้อผ้ามือสองที่เมืองกาเจนี่นะครับก็ได้คันเบ็ดมาหนึ่งงานนะครับ
อบอุ่นได้ไหม ครับผมเสื้อผ้ายังไม่ค่อยโดนครับเอ่อต้องรอให้มันหนาวหนาวอากาศหนาวหนาวดีครับก็จะเอาของมาขายเยอะเลยครับผม
ครับผม
ครับ
ยังไงก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชม ครับเดี๋ยวเจอกันที่ใหม่ครับ